But it's an oak over there too. You want your own.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีปาร์ตี้กันนิดหน่อย วันนี้คือวันเกิดอยากกินเนาะ
มันเกิดจะกิน
ใช่ไหม เขาเรียกอะไรอะเป็ก
ชาบู
นี่หลานชายนะคะ หลานชายสุดหล่อ
เอาไหม
หลานเป็ก พ่อครัวหัวป่า ชาบู วันนี้เรากินชาบูกัน มีปลาย่าง เอ้ย ไม่ใช่ ปลาเผา เนาะ
ของกินมันเยอะเกินไปอะ
มันมีน้ำซุปสองแบบเหรอเป็ก
ใช่ อันนี้ก็คือน้ำดำ
สาม
อ๋ออันนี้น้ำดำ
อันนี้น้ำใส
น้ำใสอันนี้คือ
อันนี้ต้มยำ
ต้มยำ
อันนี้น้ำใสเหมือนกัน
อันนี้คือน้ำต้มยำอันนู้นน้ำดำ
ต้มยำที่ว่าไฟมันไม่พอปะ ต้องแยก
ต้องตัดใช่ไหม
ระวังเดินระวังด้วย
ใช้ปลั๊กพ่วงให้ไรเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
ยังไม่เคยกิน
มันเป็นเตา induction ด้วย
ครั้งนี้ครั้งแรก
ที่จริงเขามีแบบว่า
ขอกินอะไร
ปิ้งย่างให้แล้วก็มีห้องซุป
ขนมจีน
แต่ทำไมวันนี้มาแบบนี้
เสียบห้องแม่เหรอ
นี่กับว่า Songkran Day with โควิด
ได้เหรอกลัว
Good evening. <laughs>
Good evening.
What is your name?
Good evening. Hi.
What is your name?
Good to see you, PI. You know my name. Why are you asking me my name?
I ask for everybody.
Hello, everybody. Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year. อันนี้แฟนน้องสาวค่ะนู่นอีกน้องสาว <laughs> อันนี้ลูกชายชาลีน
ลูกชาย ตัวขาวๆสวัสดี Songkran Day ดิลูก
ชาลี
สวัสดี Songkran Day
สงกรานต์เด็กฮัลโหล ชาบูนี่ชุดเท่าไหร่คือนาง
500จ้ะ
ชุดละ500 บาท สามารถสั่งมากินที่บ้านได้
ถ่ายนี่ได้ ถ่ายนั่งได้
แล้วแต่จะเลือกมีหอย แมงภู่ มีกุ้ง แล้วก็อันนี้คืออะไรนี่ มีหยกนี่
จ้ามีโยก็ต้องปูแล้วก็วุ้นเส้น้
มีหยกเต้าหู แล้วก็คืออันนี้มีผัก มีไข่ ผักรวม มีสาหร่ายใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็ข้าวโพด
อันนี้คือทางเซต
ฟักทองเป็นเซต ไหน
คือทางเซต
อ๋อ อันนี้คือเซตหนึ่ง
จ้ะ
คือ อ๋อ
รวม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างหมูเนื้อซีฟู้ด
อ่าฮะ อันนี้คือเซตหนึ่งนี่
ฮะ
คือเซตหนึ่งนี่ก็คือชุดหนึ่ง
เป็นของกองแม่
จ้ะ
500
500 บาทไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่ง
ค่าส่งแล้วแต่ระยะทาง
ค่าส่งก็แล้วแต่ระยะทาง ใกล้ๆ
5,000
คิดราคาไม่เท่ากัน อันนี้ก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีสองแบบ มีตับ มีอะไรอะทุกอย่างแหละเนี่ย แล้วแต่จะอยากกิน นะ พิซซ่าก็มีนะคะ อันนี้พิซซ่าหน้าอะไร ค็อกเทล ค็อกเทลอันนู้นล่ะ
Hawaiian
Hawaiian
Because I like to put it in the oven. So it can
New Normal Songkran ค่ะ
New World Order.
หนึ่ง
มีที่ล้างมือหรือเปล่า
ในห้องน้ำลูก
ไออยากทำบ้างอ่ะ
ทำได้ลูกทำได้หนูอยากป้ายใครหนูป้าย เลย
Stop talking so much.
ไม่มีโชยุ
หลานปักจะกินโชว์นะคะ มากินมาให้ดูหน่อย
ไอ้ที่บอกนะให้ทำก่อนตาบอกอ่ะ
อร่อย
นี่ธรรมดาเนี่ยยังไม่ใช่ไดเอท นู่น รอตัวอย่างเดียว
ตอนนี้
สะบัดสะบัดน้ำ
สะบัดสะบัดเนื้อจุ่ม เอาอีกที โอ้ย <laughs> อืม
โอ้ยชีเด็ด
อร่อยละ
แมวครับ แมวครับ
เอกเอกหันมาหน่อย ใครมาป้ายอ่ะ
เอาก้า
เอากาป้าย ไหนดูสิน้องกาสวัสดีครับ สวัสดีวัน Songkran ครับ
สวัสดี
อ่ะ
สวัสดีวัน Songkran แบบ New Normal นะคะ
สวัสดีครับ นางคือไปกินนะพ่อ
นี่ป้าใหญ่
เออ
เย้
ถูกไหมครับ
เดี๋ยวแม่ นะเอาตามแม่แม่อธิษฐานอะไรนะเอานั้น มาตำไม่อยู่ ฮะเอาเลย
นางทำ พูดจาหรือทำอะไรผิดพลาดไปประการใดนางขอ มาขอสุขขอภัยขอ ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าป่วย
เราไม่ได้
มีอะไรก็อภัยกันนะคะ อยู่ด้วยกันด้วยถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร มีอะไรก็อภัยกันรักกันมากๆ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า นะ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่านะ อยู่ด้วยกันนานๆร่างกายแข็งแรง
ตัวดี ทำได้แล้วก็ปฏิบัติตัวให้ดีนะ
เอากระบองไม้ไปตีหัว เกาะหัวแรงๆ
ก็ ถ้าความรับผิดชอบขนาดที่มัน ขัดกัน มัน ทำดีไม่ได้หมดทุกอย่าง ขอให้อภัยนางเด้อ รักแม่นะแม่ให้แม่สุขภาพดี
เป็นเด็กคนแรก ในแถว
ใครต่อ
แยกแยก
บอกว่าอย่าดราม่า
ค่อยก่อน
<laughs>
ป้าครับคนนี้
ชาลีเราทำแล้วล้างเท้าตากแดดนะลูกนะ
ใจเย็นๆเด้อ อากาศมันร้อนแล้ว
โตไหว้ด้วยนะวันว่านะวันว่า เมื่อกี้นวันไหว้แบบนี้เลยเหรอะฮะ
เรียกเขากัน
เมื่อกี้นวันไหว้ด้วยค่ะ
เอามาให้พี่หัวลูกให้พี่
ไม่
จะพอ